โอ้พี่น้องเขาอยากกินข้าวแห้ง <laughs> อยากกินข้าวเลยเด้อ อันนี้ก็เพื่อสิห่ออัน อ้ายสวัสดีทุกคนตอนนี้เฮาเฮามาดินเนาะทุกคนมื้อมื้อนี้ วันนั้นโอกาสปีใหม่เนาะทุกคนตอนนี้เฮามาดินอยู่ตาดเยืองอยู่ปากซองทุกคนว่าครั้งแรกเนาะมันโดนสุกสิได้มาดินเนี่ยนี่ทุกคนเพราะว่าสุกบ่ได้มาเนาะ โดนจังได๋มาดินแบบโอกาสปีใหม่อิหยังจังซี่นะก็มามา สามสี่ คนแหละทุกคน ไปดูบรรยากาศกันเนาะ โอ้ย
<laughs>
ทุกคนเราถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เพราะแต่สิได้มาดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดนๆเนาะจังสิได้มาจังสิเทื่อหนึ่งเนาะ ป้าพ่อพี่น้องก็อยากถ่ายบรรยากาศดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่เนาะเพราะว่าสุกก็อยู่แต่บ้านเนาะอยู่แต่บ้านอยู่แต่เรือนสุกมีโอกาสได้มาดินสุกก็เลยสิอัดคลิปเลยเนาะทุกคน จะนี่ มากัน สามสี่ คนเนาะ <laughs> สาวพลเมื่อสิไปไปถามสาวพลก่อน มาสบายดี
สบายดี อันนั้นก็เป้าเมสนี่แล้วเนาะ
<laughs> อะไรไม่รู้ว่าใคร
ปิดก่อนปิดก่อน
กะมื้อนี้ก็สิแบบว่ามันก็สิเปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะทุกคน <laughs> ขยดรามาว่าดนๆสุกจังสิได้มาดินจังซี่ทุกคนเลย บรรยากาศดีดีอยู่ปากซองเนาะ เดินทางไปถ่ายรูปต่อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวสุขได้มีโอกาสมาเที่ยวเนาะ สิมาดินปากซอง บ่ได้พาแม่มานำเนาะ เพราะว่า มันสิบ่สะดวกปานใด สาวฝนการแต่งตัวก็ มันก็ดีแต่มื้อนี้เนาะทุกคนเพราะว่าเราสิออกมานอกเนาะมันก็ ผิดแปลกแหน่จักหน่อยเดะ สาวสุขก็ต้อง เฮ็ดตัวให้ตัวเอง <laughs> ดีขึ้นนิดนึง <laughs> เพราะแต่ปกติสาวสุขก็ อันนี้เนาะ กกกะเพพ่อพี่น้องสาวสุขก็เคยไปเก็บกะเพแม่นบ่วะกะเพกลางบ่แม่นแล้วเนาะกกกะเพกลางอุ้ยมันมืดเว้ย สาวสุขก็เคยมาเก็บกะเพอยู่ปากซองเนาะก็กายทางเขาสวนอยู่บ้านเอ้ยทางเขาสวนอยู่ปากซองสุขเคยไปเก็บกะเพ สิเปิดคลิป ตอนนั้นก็ สิเปิดคลิปคลิปแรกก็เคยอัด คลิปมาเก็บกะเพอยู่ปากซอง แต่ว่ามันบ่ไหลเนาะก็เลยบ่ได้เอาลงซ้ำ มื้อนี้สุขก็ได้มีโอกาสมาปากซองอีกครั้งมาดินเนาะมื้อนี้ มาดินปีใหม่เนาะแต่ก็เสียดายอยู่บ่ได้พาพ่อแม่มานำโอกาสหน้าทุกคนเด้อ มันก็สิแบบบ่สะดวกปานใดเนาะ
กูละนั่งนี่เด้
ตอนนี้สาวไก่ส้น เอื้อยสาวคำแก้ว
เขาสิบ่หายหรอกเนาะ
ให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะตาดเยื้องปากซองสุกก็เฮาก็เคยมาเทื่อครั้งแรกของพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเว้ย สิลง พอสิพากันไปถ่ายรูปอยู่รุมเนาะอันนี้ ก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยเนาะเพราะว่าสุกะสิอยู่แต่ไร่แต่นาอยู่แต่บ้านแต่มื้อนี้สุกได้มีโอกาสออกมานอกก็เลยอัดคลิป ฟ้างามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่รุม บรรยากาศอยู่ปากซองมันก็จะเป็นแบบเย็นๆทุกคน แหล่งท่องเที่ยวประเทศลาวทุกคน น้ำตกตาดเยื้อง อุ๊ยตรงทางลงก็สมโอ้ พ่อพี่น้องเบิ่งทางลง อืม
มีหอดเครืออีก
ว้า โอ้ เราต้องก้มก่อนนะ ใกล้ๆเปล่า มาถือกล่องก่อนนี่นะนี่มือกล่องนี่เอานี่นี่นี่ให้นี่นี่ เอากระยาแล้วเอามือกล่อง ย่าง หายสาวไก่ส่วนถือกล่องให้ทุกคน ไปทุกคน เบิ่งบรรยากาศทำการพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> มือกล่องเขาสิโต๊ะ
มันก็สั่นๆแหน่เนาะ
ย่างใช่ไหม
มือกล่องจางมากทุกคน ก็สิคือบอกถึงมือกล่อง อ๋อมันคือสั่นแท้สั่นเป็นสั่นเลยพี่น้อง
เอาก่อนอีเมล
บ่ขอเลย
มาแล้วยังสาวตา ดาว
ป้าเถอะพี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำก็จนโตน ถ้าสิบ่ถ่ายคลิปก็เสียดายเนาะมันบรรยากาศดีก็อยากเอากลับไปฝาก อันนั้น เอฟ ซี เนาะทุกคน จะ <laughs> เอาบรรยากาศอยู่ตาดเนี่ยไปอะนะไปฝากพ่อพี่น้องฝาก เอฟ ซี มาถ่ายรูป
ด้วยนะ
โอ
แล้วนี่ดู
้ ป้าตกลงไปในนี้นี่ คือว่าบ่
เห็นหน้าคอไปส่งโลกเลย
โอ้ยยืนโดงกันนะขาดแล้วก็โอ้ย
ยังมาใจใจจะรักกระโดด
นี่
มาสามสี่คน
เรื่องค่ะคุณลงไป
ถากก็แม่นแต่ขนาดถ้าเก็บกระเพาะอยู่อะนะมีเทิงยังถากจับเมื่อคืนได้พอพันมาถากจับก่อน
โอ้ยไปอยากมาปากซอยเลย
<laughs> ยานถากยังนอนน้ำถากอยู่
ทั้ง ทั้งกระถางทับเปเออทั้งทั้ง
ที่เห็นตอนตัวเองมาเก็บกระเพาะเนาะ
ทั้งว่าจะประหยัดว่า
มาเก็บกระเพาะอยู่ปากซองเฮ้ยพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว
ทางมาถามจ้า
ตอนนี้บรรยากาศมันยังเย็นผู้ทุกคนเบิ่งเขาเจ้าถ่ายหูอยู่เทิง
ตาย
ป้าบาสิบ่อัดคลิปก็เสียดายอยากให้ เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศนำกัน
เกี่ยวปลาเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวปลา
เพื่อไม่นอก
ดีใจเนาะทุกคนเพราะว่าสุกบ่แม่นสิเป็นคนสิได้ค่อยได้ไปเที่ยวเนาะสุกก็อยู่แต่เรือนอยู่แต่บ้าน
มาก็โยนลงมา
ด้นๆสุกจั่งได้มาเทื่อหนึ่ง
ไปดูปัญหาผมด้วย
เพราะว่าพี่น้องเอ้ยโดนๆเนาะจั่งได้มาเที่ยวเนาะจั่งซี้แหละก็รู้สึกดีเนาะได้มาเปิดหูเปิดตา มือกลองเราก็ตีเรื่อยอยู่ เฮาสิมีหม้องไปอะนะไปค้างคืนอีกเนาะ หม้องเราสิไปดินมีสองหม้องมื้อนี้ก็ญ้อนแนวนั้นแหละเราจั่งบ่ได้พาอันนั้นแม่ใหญ่ปุ้งมานำทุกคนเราก็เลยมาแต่สามสี่คนเนาะบ่ได้ชวนแม่ใหญ่ปุ้งมานำเพราะว่าเราสิได้มาค้างคืนบัดนี้เราก็แบบบ่สะดวกอิหยังแหน่นะ ว่าซ้ำฝนตกน้ำน้ำโตนมันอะนะมันเป็นพลอยลงมาทุกคนมันมันอะนะมันมันผกลงมาเนาะ อ้าวพี่ควายพี่กูมือไหล นี่นะลงไปลงไปนี่กัน ลงไปดิก่อนทุกคน ว้าปัดดี เฮ้ยพี่น้องย่านถากจับกับปานนันมันมีถากเนาะอยู่ปากซองอยู่นั้นถาก หนาวหนาว เสียงมันกระเสียงคอยกับขอโทษขออภัยนะทุกคนเพราะว่ามันอันนั้นน้ำมันโตนเดี๋ยวมันกับเสียงมันดังลงมาลงมามือกอง <laughs> มือกองกันแล้วเนาะ อุ้ยเริ่มหนาวเลยทุกคน มือกองก็ลงมาตี น้องพี่ โอ้ยทำพ้นโต๊ะคอยพี่น้องมันเป็นน้ำมันเป็นพลอยลงมามันอะนะมันแบบว่าเศษน้ำเขาก็มันเป็นปลอยเป็นปลอยลงมาทำพ้นโต๊ะคอยพี่น้อง โอ้ยกัน รู้สึกว่าสิดีใจแห้งหละกระนาวแห้งพอ สิพยายามบอกแรงๆคอยพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงน้ำมันโตนลงมาเพราะว่ามันสูงเนาะ โอ้พี่ เดี๋ยวพี่เหงากับเรามา
ซ้ำพ้นโต๊ะพอพี่น้องเลย
เอาน้ำนี้เอาน้ำคุณพนา
เต็ม ฮะ เต็มอื้อยื้อเต็มอื้อยื้อเลย <laughs> เมื่อย ย่างลงไปเมื่อกี้นี่เมื่อยเป็นเมื่อยมานั่งมานั่งเซาเมื่อยนั่งพักผ่อนพ่อแม่พี่น้อง เออ รักไก่เซินโอ้ยมือฉัน กูบากะมาเนาะงานนี้ ตอนลงก็สิบ่เมื่อยปานใดฮะพ่อแม่พี่น้องตอนขึ้นติบัดนี้ พู้นน่ะ สั่นเป็นสั่นพ่อแม่พี่น้อง เซาโฮโฮ <laughs> ย่างขึ้นขั้นได มันมันแบบว่ามันสั่นแรงมันสูงหั้นนะ โอ้ยมันลุบเด้หม้องนี้มันลุบลง ปาโธ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เมื่อย อยู่นะ โอ้ย โอ้ย กูสิฮอด ฮอดซะเด้อ ปาโธ่ เมื่อย เศร้าโฮ เออใกล้เป็นจะได้ความรู้สึก ตอนลงตอนลงกับตอนขึ้นนี่นะ ตอนขึ้นรู้สึกว่าน้ำหนักมันสิลง ข้อยอยากย่างจักสามรอบนี่เด้ เออ
หักไหน
ป้าปานนั้นพุ่นบ่ ยันไม้หักพ่อพี่น้องโอ้ไม้มันหลอก ไม่หลอกเนาะไม้บ่ได้ตัว โอ้ย เมื่อยมากๆเลย ถ้าสิบ่เมื่อยจะได้ให้พุ่นน่ะลง มาย่างเซาเมื่อย <laughs> เออ มาย่างให้มันเมื่อย ทั้งม่วนทั้งเมื่อยเนาะเอ้ยไก่เนาะ น่ะสาวไก่ว่าทั้งม่วนทั้งเมื่อย เมื่อยหลายกว่าบ่จักนี่ <laughs> ย่างมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกก่อน อู้ บ่อนนี้เขาขายเสื้อผ้าเนาะทุกคน กระเป๋า มีแต่เครื่องแบบว่า คนที่แบบว่าเขาอยู่ดอยอยู่หยังหั้นนะประมาณนี้แล้วก็มีสิ้นมีหยังเอ้า <laughs> ไผเห็นแต่ผ้าหมู่ใหญ่ <laughs> อู้อยากถ่ายอยากนั่งอู้อยากนั่งอยากนั่งถ่ายนะเพิ่งหาสิลองขึ้นนั่ง
ใช่ สูงได้มาสูง
โอ้มันหักสูงบ่ขึ้นเนาะเกือบตาย
เยอะ
โอ้เกือบเกือบโอ้หยดอึลงมาเนาะ
สภาพร่างกาย
มาพี่ก็ก็ยังพี่นะบ่แม่นไปป่าเด้อย่างอนอยู่ซื่อๆว้ายบรรยากาศ อันนี้เขาเฮ็ดขายบ่นี่
เอาไม่อยากสื่อก็ได้
สิแม่นเนาะย้านเขาเฮ็ดขายเนาะ <laughs> บ่ก็บ่ได้ซื้อหรอกเออย้านแม่นเนาะอู้เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องนี่อันนี้ก็แม่นอิหยังกะของกะอิหยังก็อิหยัง
ติบเขาอะ
อะไรอะ ติบข้าวเออพ่อแม่พี่น้องนี่ติบข้าวบ่แม่นสิซื้อเนาะสิเบิ่งซื่อๆสร้างอืมเขาเพิ่งก็จะมาเคยเห็นนะเนี่ยเบิ่งนำกันเนาะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคน อันนี้ก็เป็นสูตรเขาขายเสื้อผ้าคนเยอะแยะ คนเยอะแยะ <laughs> เฮะ
จะแรมได้เท่านี้
คลิปเฮาอยู่ตาดเนี่ยเฮาก็สิหยุดบัดเอ้าถือเอาซะก็ซื้อถือกล่องให้ก่อนสิเว้าเนาะทุกคนคลิปที่เฮามาดินอยู่ตาดเนี่ยเฮาก็สิหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเฮาสิไปอันนั้นอีกหม้องหม้องที่ว่าเฮาสิไปนอนค้างคืนน่ะทุกคนเฮาก็สิอัดคลิปต่อเลยเนาะคลิปอยู่นี่ก็สิพอก่อนเนาะเพราะว่าคลิปมันสิยาวโพดคนตอนนี้ตัดคลิปมาที่หม้องหม้องสาวสุกตัวว่าสิมาพักหั้นน่ะเนาะตัวสาวสุกเว้าหั้นน่ะตัดคลิปตัดมาตอนนี้สุกอันนั้นอยู่อิหยังก็กะ
อยู่นี่ปากซอง
อยู่อยู่นี่ปากซองเนาะก็อยู่นี่ปากซองเออ <laughs> ไปเฮาสิไปเบิ่งบรรยากาศเด้อทุกคนไปคนมาตอนตอนตะอิดขี่รถเข้ามาคนมันบ่ทันได้มีทุกคนแต่ตอนนี้คนเต็มแล้วคนหลายแล้วจนห้องว่างจนสิบ่มีมาหลิ้นแล้วก็มาค้างคืนอยู่นี่เนาะทุกคนมาค้างคืนมาค้างคืนนะคะทุกคนเพราะทุกคนบรรยากาศหนาวมันหนาวเนาะมันเย็นอยู่ปากซองมันก็เย็นอยู่แล้วเดะฟ้ามีเต็นท์ก็คักเนาะย่างย่างถือเองมันมาถือกล่องเองมันมือกล่องเฮาสาวไก่คือเก่าสาวไก่คือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันกินข้าวแลงซ้ำ
อืม ไปบ่บุญ
ป้าบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีขนาดดีขนาดเลย <laughs> เราบอกว่าขี่สลิง
ได้ได้ปะที่เกาะหน้า
ฮะ
อะไรได้ได้เกาะหน้า
นี่พ่อแม่พี่น้องเสียมาให้เบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็สิมีแบบสล็อกสลิงหั้นนะป๊าทุกคนเลยถ้าก็เคยมาเดะนี่แบบว่าเคยเห็นแต่แบบเขาเจ้าถ่ายแบบว่าลงพวกลงเพจอิหยังจั่งซี้นะเห็นเนาะสาวสุขก็อยากมาก็ได้มาแล้วเนาะมาพร้อมมีสาวฝนแล้วก็สาวไก่ <laughs> ย่างเลาะเนาะยามแลงไปแม่ไปขี่สลิงไปสิถ่ายคลิป
บ่ได้ยินบ่อีเพเราบอกว่าขี่จะลิง
โอ้มันสิเป็นหยัง นี่เขาไปแม่ไกลเขาสิถ่ายคลิปฮะ
ผมก็สิไปขี่
ไปไปแม่ไปขี่ไป
ตื่นเต้น
<laughs> สาวคนสิลอง
เอาไป
บ่สาวคนสิลองไปขี่สลิงพ่อแม่พี่น้องนี่ดิ <laughs> ไปแม่ลองไปขี่ฮะ <laughs> เอ้าไปจะได้นะ
จังหวะ
เด็กน้อยเขาจะดินเนาะใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อืมมาถ่ายรูป <laughs> เราก็สิแบบบ่เคยมาแล้วทุกคนหม้องนี้มันก็เราบ่ได้อยู่ไร่อยู่นาเนาะทุกคนมื้อนี้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศไปมาสี่คนค่ะ
ยังว่าสิ
เอ้า
ไปเบื้องสูง
ไปซะ เข้าทางนี้ก็ได้ติบ่
สูง ไปสูงสูงพุ่นนะตัวนั้นไปชวนดอกไม้
ไปสิพาทุกคนทัวร์มื้อนี้เนาะเปลี่ยนบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซะมื้อเดียวนี่แหละทุกคนซุสิมีโอกาสมื้อเดียวเนี่ยบ่แม่นหยังหรอกเพราะว่ามันสิบ่ได้มันสิบ่ได้มาอ่านะ
เขาสิเหยียบคอหอย
โอ้เขาก็บ่เหยียบเราติเห็นบากก็ดิ
แล้วไปเหยียบแล้วคอเอาไม่ใช่
มีทางกว้างไปกูเอ้า
โอ้ย
ป๊าสาวฝนบ่เคยเห็นจักเทื่อเป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนี้
หนาว
รู้สึกดีเนาะเพราะว่า
หนาว หนาวมากครับ
บ่ <laughs> เอาตรงๆก็คือเด็กบ้านนอกบ่เคยมา <laughs> กล้องสั่นมาจากทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องเราเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้สวนดอกไม้สวนดอกไม้พ่อแม่พี่น้องวูวูสาวไก่ส้นสาวไก่ส้นสิไปเข้าประตูมิติว่ะ
ไปกูสิไปหมู่นั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายกูด้วย
<laughs> เฮ้อนี่นะบรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ปากซ่องมันก็บรรยากาศดีแบบนี้ป้าวิวยามแลงๆนะอืมหอคอยเหรอนั่น <laughs> สาวสุขเพิ่งเคยมานะสาวสุขเขาเคยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะก็สิได้มาเห็นอิหยังที่มันแบบแตกต่างนะโดนๆเถื่อเนาะโดนอีดีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดินมาถ่ายรูปแล้วก็มานี่แหละ เปิดหูเปิดตาจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอีกต่อไปสุกก็สิกลับไปเฮ็ดคลิปอยู่บ้านคือเก่าหั้นแหละมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีสุกได้มาเที่ยวเนาะมาดินกับเอื้อยมาดินกับพี่ๆ <laughs> มาดินกับเอื้อยสาวไก่ชนเขาประตูมิติวะฮะสิถ่ายรูปบ่นี่
ค่ะ
ถ้าถ่ายรูปถ้าถ่ายรูปก่อนบ่ค่ะ
บ่ถ่ายนะมันค่ำมันหก
กล้อง iPhone บ่งามดอกถ่ายรูปกลางคืน
แต่มันไปไกลแบบ อื่นเช้าก็จังถ่าย
มาเพื่อนพี่น้องบรรยากาศเบิ่งเด้อ
อืมแต่งตัวแซ็กซี่อยู่ โอ้ ก็สร้างเห็นมาสร้างก็คือคนว่า
เบิ่งค่ะอะไรมันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้างใน
เออค่ะค่ะว่าสิ ฮะไม่ใช่นี่
จ้า <laughs> อยู่นี่ปากซองใครใหม่เบิ่งไกลหนึ่งสองสามจ้า
มีปักซอง ไม่ใช่นี่ โอ้ย
สาวไก่ส้นบอกว่าอยู่ใส่นี่ <laughs> เบิ่งสิน้องใครเบิ่ง
เคยกะ
ว้าเออพี่น้องวันนี้เนี่ยเสียให้เห็นแบบบรรยากาศแบบว่าโอ้ยประตูมันมาทางข้างนี้ด้วยนี่เด้อหนึ่งสองสามว้ายทุ่มเราไปเด้อโอ้ยมามาพอกับอย่างนี้ตัวประหลาด
ตึบรัก
ตัวประหลาด
อย่าบูลลี่สิคะ
เสียงมันสิค่อยสิแห้งคันเราอัดกล่องหนาพ่อพี่น้องลองเบิ่งเนาะคันใดก็เอา ประตูมิติ
บอกอีสังอีสังจักบอกอีหยังบอกใหม่ดิ ไปย่างก้อนสร้างเขาจังสร้างห้างเขาจังย่าง เข้าไปนั่งให้นั่งอยู่ไส
ป้าผู้อยู่เบื้องนะโดดระเพิงบ่หยังนี่
บ่ถ่ายดอกไปพุ่นนะคุณอยากไปเบิ่งไปขึ้นไปเถอะสิปะอันนี้ไปเบิ่งวิว
บ่สำเด็กวันนอก แมงบงแมงบงแมงบง
เหรอเหรอบ่ได้อีหรอก็บ่มี
ถ่ายรูป
ไปตัวมึงเข้ามาเด้
ถ่ายรูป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 บ่แม่นตัวนี้อัดคลิป <laughs> อัดคลิปให้ เอฟ ซี หนูเบิ่งเนาะ เอฟ ซี มื้อนี้สาวสุกได้ออกมาเปิดหูเปิดตาหล่อเชียว <laughs> ก็จะมาอีกพามานะอัดคลิปนะทุกคนเนาะ
พี่นามาน้องสาว
ฮะถ่ายรูปถ่ายรูปทุกคนถ่ายรูปมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนะ สบายดีนิตี้ลองสบายดีมาสบายดี เอฟ ซี บ้างเศร้ากัน
มี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี สาวสุขก็ได้
สบายดี เอฟ ซี สาวซู
สบายดีวะเบี่ยงกะมา
ไปเบียมองสูง
อุ๊ย อะไรบรรยากาศเนี่ยแดงๆค่ะอันนี้เบิ่งเอ้า อัดกล่องหนากะเสียวเนาะเพราะว่าย่านเสียงมันเป็นคือเก่าเพราะว่าสุเคยเอากล่องหนาอัดแล้วบ่มีไมค์หั้นเด้มันเสียงมันก็แบบค่อยแห้งค่อยแห้งนะมันสิบ่ได้คลิปเนาะ ไปเลาะถ่ายรูปเนาะตอนนี้ กล้องก็สิสั่นแหน่จักหน่อย น่าอยากไปถ่ายอยู่สูงๆค่ะ โอ้ยสัตว์กระเร
ๆ
เลาะถ่ายรูป สาวพล เอฟ ซี เบิ่งอยู่
สบายดี
เอ้า
สิบูทงนี่วะ
เลาะถ่ายรูปพ่อพี่น้อง เสียงมันสิเป็นแบบค่อยๆแห้งๆว่าว่ามันสิแบบว่าอื้อๆหั้นนะย้านว่า ย้านนะเพราะว่าเราก็เสียวย้านคลิปมันบ่ได้ ให้สิให้มาหม้องถ่ายรูปเนาะสิให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เบิ่ง ป๊า มาอยู่ตรงหอคอยพ่อพี่น้อง ว้าว สวย อ่าเห็นหนทางอยู่เทิงนำเนาะหั่นดิ รถก็ พู้น เราก็สินอนอยู่แถวพู้นเนาะหั่นดิ เห็นบ่ ห้องสีดำๆนะ เรานอนอยู่พู้น ตอนนี้กำลังถ่ายรูป
อ้าวขึ้นไปทำไม
อยู่ข้างล่าง จ๊ะเอ๋
แม็ก
<laughs> เขาเจ้ากำลังอินกับการ
สิบืนไปอยู่หมองไหนได้สิบืนไปถ่ายหู
พวกเขากำลังอินกับการถ่ายรูปนะ พ่อแม่พี่น้อง
ญาติก็สิอดเอา
<laughs> สาวพลอยากไปถ่ายรูปอยู่หันยานก็อดเอาแล้ววะ สาวพลยานมันอยู่เนาะ โอ้ยแต่ว่าสีสูงโอ้ย
มาเถอะเกิดเอากูได้เด้อ
ฮะ
มันขาดเอากูได้เด้อ
เออให้ถ่ายกับเอะแล้วจ้ะ มึงในสาวพลตัวนักเนาะอย่ามันขาด
แล้ว
อย่าพาวก่อน ตอนนี้เราก็สิไปถ่ายรูปก่อนเนาะทุกคน สิลงไปถ่ายรูปก่อน ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะทุกคนนะ โอ้ยเศร้านะ เราสิขอตัวไปถ่ายรูปก่อนพ่อพี่น้อง พ่อพี่น้องเขาอยากกินข้าวแห้ง <laughs> อยากกินข้าวเลยเด้อ อันนี้ก็เพื่อสิห่ออัน อ้อย พี่น้องมื้อนี้ก่อนนี่เนาะ มันยังบ่ทันสุกเด้อมันยังบ่ทันสุก
มาเลย กินน้ำกันเด้อมาเด้อ
เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนมื้อนี้ ออกมา
อะไร
อะไรอะไร ถามมันสุกก่อนเด้อ <laughs> ยังบ่ทันสุกแต่ว่าตอนนี้อยากแห้งแล้ว
หนาวเนาะ
หนาวหนาวอีหลีพ่อแม่พี่น้องอยู่ปากซองมันต้องหนาวแน่มันต้องหนาวแน่นอนเนาะ ฉันพร้อมกินแล้วแต่มันยังไม่สุก บรรยากาศก็เข้าท่า <laughs> บรรยากาศก็เข้าท่าแต่กินนี่จักสิอิ่มหรือบ่ บ่ฟ้าวเซานะอัดไว้ตรงนั้นแหละ ป๊ามันหอมอีหลี หอมอีหลีพี่น้อง
หอมบ่
บ่แซ่บส่ำตำบักหุ่งบ่แซ่บส่ำสาวสุกตำบักหุ่งบ่พ่อแม่พี่น้อง
คิดฮอดสาวสุกตำบักหุ่งอยู่บ่
คิดฮอดสาวสุกตำบักหุ่งอยู่บ่ ค่อยโพดบ่จักเนาะ มันเสียงค่อยก็ขอโทษ
อีหยัง
ก็สิมีเสียงเพลง
ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาหยัง
เอ้า นั่ง
มาหยัง
อะไร เอ้า <laughs> มาจากไหนนี่
มาหยัง นี่ผู้สาว มาหยัง
นั่งนั่งหานั่งหา
<laughs> โอ้แหม
ฮะ
ให้เรานั่งก่อนซะ
หมู่บ่วะ
แม่น คือจังมี
<laughs> อันนี้ก็ยับมาเออโอเคมาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สุกแล้วล่ะคิดว่าเนาะ
เปรี้ยว เปรี้ยว เล่นเกมบัดนี้
พ่อแม่น้องพร้อมลงมือแล้ว
งานก็บ่บอก
มาสี่คนนี่
บ่เสร็จ
มาสี่คนนี่แหละ
พ่อพี่น้องคิดฮอดตอนตำบักหุ่งอยู่อันนั้นเนาะอยู่สวนแม่ยายหนู
มันก็สี่แล้ว
<laughs> ยังคิดฮอดอยู่นะยังคิดฮอดแม่ยายหนูอยู่
มันก็คือสี่แล้ว แม่
กินต้มหมี่มากินต้มหมี่เด้อ
หาไปจ้ะ
หาหกกับเจ้าหั่นแหละ
<laughs> ต้มหมี่ใส่อันนั้นซี้นหมูพ่อพี่น้อง
เดียวว่าภาษา
รู้สึกว่า
มีแฟนแล้วบ่นี่
ไม่เอา
คือเนาะ
ไปเห็นมันเนี่ยเห็นมัน
จีบได้บ่เนี่ย
ไม่แท้
จีบได้บ่ บ่จัก
จีบไหม
จีบเจ้าหั่นแหละแต่ว่าบ่ทันมีแฟนข้อยจีบเจ้า
พร้อมบวก
จีบติบ่ได้ว่าหยัง
มาเด้อพ่อพี่น้อง
โอ้ จีบติบ่ได้ว่าหยัง
สิแซ่บส่ำแกงหน่อไม้อยู่บ่
เอาเจียวตักตัก เอาแม่บู
อันนี้คือแจ่วมัน
ไอ้มี
เอามาคัน
กินเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเจ็บท้องนำแจ่วเนาะ
โอ้หนาวดิ ห้องอยู่ห้องเฮาข้างหนาว
พร้อมบวก
สาม
มันหนาว <laughs> คำแรก คำแรกจะเป็นยังไง มาเบิ่งนะ <laughs> คำใหญ่โพด
กินน้ำติ กินน้ำเนี่ย <laughs> สิตีกัน <laughs> เสียบบ่ เสียบบ่
คือฮอดตำบักหุ่ง
อย่า มือกวางยาว กินบ่เนี่ย
มือกล้องอยากแล้วพ่อพี่น้อง
กินบ่เนี่ย
เบิ่งแล้วก็อยากแล้ว
สมูรีนี่กินบ่ นี่
<laughs> คนไตแพทย์ก็อยาก
อุ้ยดูอยู่ ไปร้านมาด้วย
โอ้ย
มื่อหนา
มาแต่บ้านนี่
กิน
เข้ามาเข้ามาเลยที่ไหน
กินตรงนี้กับแจ่ว
เนี่ย มาแต่วันที่สาม
รู้สึกว่าสิอยากกินข้าวแห้งนะพ่อพี่น้องเลย
สามสิบเอ็ด
ฉันหิวข้าวแห้งนะ
หนาวจน หนาวจนสั่น
อยู่นี่นี่เลย
ซื้อกินแบบไม่แคร์แล้ว
เสียงเสียงคอยผัวยา
อืมหอมมาก <laughs> เอาเลยเอามาซื้อเงินอยู่เบอร์เนาะ
มาแต่บ้าน ออกมาแต่บ้านเลย มาแต่วันที่สามสิบเอ็ด เอาวันนั้นเมื่อบัด
โอ้ควัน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 
เขาเปิดเพลงเดียว <laughs> มันการสิแบบว่ามันย้ำจะ
อยู่แต่จำปาสัก
โอ้โหแล้วบ่มือกองอยากแล้วฮะ
เป็นยังหรอกมันเดียว อย่าพาอย่าพา กินอีกก้อนคำหนึ่งอดเอามือกล่อง แนวนี้เดี๋ยวเนาะไพ่ก็บ่อยากถือกล่องเพราะว่าอยากเป็นคนกิน
แต่จะสิเลือกมานั่งเบิ่งนี้บ่
<laughs> เด้เบิ่งน่ะก็กินได้นะคะเบิ่งแม่หาเบิ่งนะมาไปเบิ่งสิให้เบิ่งอ่ะ
เหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยเลย
เฮ้ย
ทุกคนไต่แม่เฮากันดึกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าเจ้าก็เอิ้นพ่อพี่น้องกินน้ำตีมาเด้อ
พวกนางไก่อุ่นเลย กินบ่
<laughs> พ่อพี่น้อง เอฟ ซี
แม่เอามาให้
กินแม่ละเบิ่งเนาะ
อันนี้นี่ซัมเบอร์บีกินไหมแม็ก กินไหม
แซ่บพ่อพี่น้อง
เอาตัวนั้นแหละ
โอ้หนาวดีว่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมื้อนั้นเราก็ไปตำบักหุ่งกินอยู่สวนแม่ยายหนูมื้อนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาฮอดปากช่องพี่น้องเอ้ย
มึงก็ออกเมื่อวัน
กินกับเมื่อไหร่
เขาเปิดเพลงแล้วเราก็สิบ่ได้อัดวิดีโอแต่ว่าตอนนี้สุก็สิขอตัวไปกินก่อนเนาะ
มาแต่ตัด
ขอตัวไปกินต่ออีกก่อน อยากกินข้าวแห้งนะพ่อพี่น้อง
มื้ออื่นก็กลับเลยดิ
น้องตอนนี้เรากินอิ่มแล้ว ทั้งอิ่มทั้งเผ็ด <laughs> เราก็สิปิดคลิปตอนนี้เลยเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเราสิไปนอนแล้ว มันก็เบิดแต่ส่ำนี้เนาะเรื่องราวของมื้อนี้เนาะก็ขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะ จะได้ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสุขฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย